โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 พูดชื่อทุกวัน แล้วก็ หมวดอิสระ Survival ครับ คนเดียว วันนี้ผมจะไปทำอะไร ผมจะไปที่ เอ้ย เราไปดูตัวก่อนดีกว่าไหมผมว่าจะเล่นเทมาริ ไหนว่าเทมาริ นี่ ว่าจะเล่นเทมาริครับ ชุดเธอเยอะเหลือเกิน ผมจะไปดูชุดเธอก่อนแล้วกันครับปะโอ้โห ชุดนี้เป็นชุดมหาสงครามนินจานะ ตอนเธอใส่ ร้ายกาจจริงๆเลย เฮ้ยซุป โอ้โห ใช้พัดครับ ไปดูอีกชุดนี้ไปดูสัก4ชุดมา ชุดต่อมา ชุดที่เธอใส่ทำภารกิจนะ ใช่ป่ะ ไม่ได้ชุดคุณแม่ครับ มันไม่ได้เขียนนะ อันนี้ออกดูกุลสตรี <laughs> ชุดต่อไป ส่วนชุดนี้เป็นชุดนี่แหละชุดนี้แหละที่เธอใส่ตลอดอะ5คาเงะเขาเขียนว่าชุดตอนประชุม5คาเงะครับ พุซุป พายุหมุน อ๋อ เป็นแบบลม ยูเกลียว และก็ชุดว่ายน้ำ โอ้โห สวยจริงๆเชียว ย่อย่อ ไหนๆลองหันหน้ามาตีดิ ย่อย่อ อ้าวโห สวยงามครับชุดนี้ชอบ <laughs> ชุดสุดท้ายเป็นชุด นี่เลยครับ ชุดคุณแม่ครับ ชุดภาคโบรูโตะ ชุดคุณแม่ ภาคพิเศษ หมุน ปั๊ม โอ้โห มันต้องเป็นระยะไอ้นี่ด้วยนะ เดี๋ยวไปฝึกกันปะ หลังจากดูเสร็จแล้วเราก็ไป ที่ฝึกฝนก่อน ไปฝึก skill กันก่อนครับ ดูชุดกันมาพอแล้ว skill ก็มีอยู่แค่ skill เดียวนะ เดี๋ยวชุดคุณแม่นี่ไว้เล่นสุดท้าย ผมจะเล่นชุด ว่ายน้ำ <laughs> ผมจะเล่นชุดว่ายน้ำไม่เอา ชุดว่ายน้ำเป็นชุดแฟชั่น ชุดประชุม5คาเงะ ชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้สวยดี ชุดออกศึกออกรบไม่ต้องหรอก ชุดนี้ดีกว่า เฮ้ยแต่คราวที่แล้วเราเล่นคันคุโร่เราเล่นชุดนี้นะ เนี่ย ดูหน้ามันเปลี่ยนด้วยเนี่ย แต่ skill หูเมื่อวานแย่มากอ่ะชุดนี้แหละ นี่แหละ skill คันคุโร่เมื่อวานใช้ยากยาก เทมาริครับ ฝึกวิชา โดยการใช้พัด ฮึซุบ ปกเปกปกเปกกลางพัดเฮือ โอเค จับ จับนี่แน่ ทิมด้วยพัด พัดเธอใหญ่มาก ฮึซุบฮึซุบ นี่ รู้สึกว่าการใช้พัดตีมันโอ้ยมันไม่มีท่าอะไรเนอะมันปกติหมดเลยอะ เนี่ยก็แค่นี้กลางพัด หมุนบูมท่าพิเศษสุดยอด หมุนอีก เป็นการเรียกลมออกมา โอ้แต่มันต้องกะระยะเว้ย อ่ะโจมตีขึ้นข้างบน เห็นนะมันก็ท่าเดิม โจมตีลงข้างล่าง โจมตีลงข้างล่าง กลางพัดเหมือนเดิมนะ เขาไม่ใช่นินจาไอ้นี่ครับไม่ใช่นินจาสายประชิดครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ป้องกัน จับ จับโอ้ย จับตีแน่ลาก่อน สรุปไม่ใช่สายประชิด
どんなもんだ。
<laughs> เป็นไงล่ะ เป็นพวกใช้อาวุธนินจาป่ะเทนมาเรียเหมือนเทนเทนน่ะเทนเทนก็ใช้พวก เรียกอาวุธนินจาออกมา เฮ้ยแต่เทมาริมันเป็นลมนี่มันเรียกลมออกมา เหมือนดันโซไงดันโซก็ใช้คาถาลมอ่ะเดี๋ยวลองเฮ้ยลองปาดาวกระจายนี้ ไอ้มันไม่ใช่ดาวกระจายครับ มันเป็นลมออกมา เนี่ย โอ้ไปตีประชิดเพื่อ โอ้โหโหดเหี้ยมไปตีประชิดเพื่ออะไรครับอุ้แต่เข้าใกล้ก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ เฮียเฮียเฮียเข้าใกล้ก็ตบ พอไม่เข้าใกล้ก็ยิง ยิง นี่นี่นี่ยิงเป็นไงเป็นไง พัดนี่โอ้โหสุดยอด ดูดิ นี่คือไม่มีใครเข้าใกล้ได้เลยเนี่ย ดูดิ <laughs> โอ้โหเยี่ยมเกียมมาก
どんなもんだ。
เจอสายระยะไกลอีกตัวนึงแล้วตอนนั้นก็เล่นอะไรวะไอ้ฟองสบู่นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ กับอะไรวะไอ้ปั้นดินน้ำมันน่ะที่มันเล่นระยะไกลอย่างเดียวได้เลยอ่ะ เฮ้ยเยี่ยมเกียมว่ะ นี่ใครอยากกวนๆนะกวนๆก็ยิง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 อย่างเดียวเลย คราวนี้จะมาใช้คาถานินจาดู คาถานินจา อัญเชิญระบำฟาดฟัน อัญเชิญระบำฟาดฟัน โอ้โห โพเพเข้ามาระยะใกล้เหรอจ๊ะ แล้วเป็นอันติอะ อันติ เฮ้ย สลาตันเวียงทุ่มขึ้นไป ทำไมชื่อมันไม่เพาะเลยวะสลาตันเวียงทุ่ม กริ๊งกริ๊ง สลาตันเวียงทุ่ม ไม่โดน สลาตันเวียงทุ่มสลาตันเวียงทุ่ม โอ้โห ไม่ไกลครับระยะกลาง เฮ้ยแต่ดาวกระจายทำอะไรเราไม่ได้
した風情が
พวกริ้วล้อไปแถวน่ะ
私の前に立つんじゃないよ。
อย่ามาเสนอหน้าให้ฉันเห็น
つむじ落とし。
สลาตันเหวี่ยงทุ่ม
少しの油断が隙を生む。
ความประมาทเพียงชั่วครู่อาจนำซึ่งหายนะนะจำเอาไว้ด้วยล่ะอาจารย์ลีเฮ้ยอาจารย์ไก
覚えておきな。
<laughs> โอ้โหเท่ น่าเล่นมาก ใครชอบเนี่ยโอ้โหชอบระยะไกลเนี่ยยิงยิงอย่างเดียว เอาละคราวนี้เราจะไประดับสูง ชุดก็ดูแล้วชอบชุดว่ายน้ำนะ <laughs> ชอบชุดว่ายน้ำ แหมไม่ให้ชอบได้ยังไงออกจะเซ็กซี่ เนี่ยออกจะเซ็กซี่ แต่เราจะเล่นชุดคุณแม่เพราะเขาเป็นคุณแม่ครับลูกชื่ออะไรนะ ลืมแล้ว ไม่ได้ไปดูโบรูโตะลืมเลย ผมมัวแต่ไปดูไอ้นี่อยู่ Demon Slayer กำลังมันเลยอ่ะมีใครดูบ้าง Demon Slayer ครับอาจารย์เราอยู่สำนักเดียวกันไม่ใช่เหรอกาละเฮ้ยหมู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอกาละ ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะ อะไรยิงเป็นคนเดียวเหรอ ไหนจับตีไง ตุ้ม พัดเหล็กยิงพัดเหล็กตีแน่พายุฟาดฟันระบำฟาดฟัน เฮ้ยระเบิดพลังนี่มา นี่แน่ สายลมมรณะ ถอยก่อนชาร์จพลัง จับเข้ามาถอยหลัง1 9โอ้โหวิ่งโดนเลย คาถาศพทะเลทราย จังหวะนี้แหละ กลิ้งกลิ้งกลิ้ง แปลงร่างเสร็จก่อนครับมีคาถาอัญเชิญด้วยคาถาอัญเชิญ คามาตาลิอัญเชิญพายุ อัญเชิญพายุมานี่แน่เอาพัดตบก็ได้ จิ้ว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 โอ้โหสุดยอด โอ้ลมมันตามด้วย อันนี้อะไรอ่ะ ไข่กักกันไข่กักกันครับคาถาลมไข่กักกันโอ้โหหมดแล้วเฮ้ยโหดว่ะ เออมัวหันหลัง เดี๋ยวก่อนใจเย็นรู้สึก โอ้โห เอาเรื่องเว้ย เผลอไม่ได้เลยเผลอเป็นโดน เดี๋ยวก่อน บังอาจบังอาจ ไม่แน่เฮ้ยมันเลยหัวไว้เฮ้ยชาร์จพลังงอน ระบำฟาดฟัน โดนระบำฟาดฟันไป อันติ เอาไปตีแน่
散した風情が
สลาตันเวียงทุ่มมันไม่เพาะอ่ะ
私の前に立つんじゃないよ。つむじ落とし。
ชื่อเหมือนชื่อท่าเหมือนท่าของไอ้นี่เลยอ่ะลีอาจารย์ไกกับลีอ่ะ <laughs> เวียงทุ่มเวียงทุ่ม
どんなもんだ。
แหมชื่อท่าไม่เพาะเลยเอาเป็นอะไร คาถาลม หมุนวนอย่างเงี้ยพอเข้าท่าหน่อย <laughs> หมุนวนทุ่มหมุนวนทุ่มนะ
やるじゃないか。
สลาตันเวียงทุ่ม ไหนเข้ามาค่ะหนูก็ใช้วิชาลิจาเป็นนะคะแต่หนูใช้พัดค่ะนี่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  นี่เน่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  นี่แน่ลมหนูตามลมหนูตามค่ะ ระบำ ฟาดฟัน ระบำฟาดฟัน เฮ้ยเราลอง กดจักระดิ เดี๋ยวก่อน กดจักระแล้วพัดได้ไหม นี่แน่ นึกว่าหนูจะสู้ไม่ได้เหรอคะหมดแล้วค่ะ แวบ นี่แน่ นี่แน่ หยุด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  หยุดจับเป็นเหมือนกันค่ะ ตีแน่พัดหนูเอาพัดหนูไปชิมค่ะ ยังจะเข้ามา ออกไปออกไป ชาร์จพลังยังอีก เอาไปเลยเอาไปเลย นี่แน่ชาร์จพลังชาร์จพลังพลัง ซือแปลงร่าง
怒らせたよう。
เอาไข่ตะข่ายกักกั้นไว้สายลมอัญเชิญพายุหมุน คามาตาลิ นี่แน่ตีดิตีดิออกไปตีออกไปตีดิ พายุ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  พายุนี่แน่ปั๊บ คามาตาลิเรียบร้อยโดนคามาตาลิ
あんたの術は
อัญเชิญเคียวสายลม คาถาของเธอน่ะเป็นเหมือนลมเอื่อยๆสำหรับฉันเท่านั้นเอง
私にとってはそよ風みたいなもんさ。
เฮ้ย สู้ง่ายกว่าสู้ง่ายกว่านี่อีก เล่นง่ายต้องเรียกว่าเล่นง่ายเล่นง่ายกว่าคันคูโร่ <laughs> สำหรับคันคูโร่แล้วผมขอยก ความเล่นยากให้เลย มันไม่ใช่แนวผมจริงๆนะคันคูโร่เนี่ย
あまり使いたくないけど。
มันก็โอเคนะผมว่ามันก็เป็น นี่นี่นี่แต่เราเล่นเทมาริโอเฮ้ยซุป อะไรพัดสายลม อันติเอาไป สลาตัน พายุหมุน ลงมาข้างล่างสา ชาร์จพลังแปลงร่างเป็นเทนมาริ เฮ้ย นี่แน่บินเหรอเฮ้ยหลบหลบหลบเอ้ยซึบ เดี๋ยวก่อนเราแยกร่างบ่อยแล้วแยกร่างบ่อยแล้วคาถาหมด
怒らせたよ。
มา เอาเลยไปประชิดป้าป้า ฮึซึบป้องกัน อัญเชิญ อัญเชิญ หลบได้ใช่ไหมนี่แน่ คาถาลมตะข่าย ข่าย กักกั้นเอ้ยมันพุ่งมาได้ไงวะ ไม่ กันเชิญ พอหมดแล้วก็ไอ้นี่เลยอะตุ้ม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  ถอยหลัง19อันติเอาไปลาก่อน อะไรเข้ามาทำไมไปไกลๆไปเล่นไกลๆแม่หนูน้อยมันข้ามหัวว่ะ เอาไปลาก่อน ลาตัน
三下風情が私の前に立つんじゃないよ。
พวกริ้วล้อปลายแถว อย่ามาเสนอนายฉันเห็นนะ เป็น คนที่บังคับลมได้ใช่ไหม
少しの油断が隙を生む。
ไอ้นั่นน่ะไอ้
覚えておきな。
ดันโซก็ใช้คาถาลมนะ คาถาลมใบมีดชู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  นารูโตะก็คาถาลมไอ้นารูโตะก็ใช้ธาตุลม ใช่ปะ
やるじゃない。
ใช่ดิดาวกระจายกระสุนกงจักรจำได้ มายิงท่านโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่ง ยิงระยะใกล้ระยะใกล้ระยะใกล้ใช้พัดตก นี่แน่สลาตันระบำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ระบำพายุหมุนฟาดฟันเฮ้ยมันเป็นเหมือนคาถาอัญเชิญไปอ่ะดูดิมันมีตัวนี้ไปด้วยอ่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ เฮ้ยถอยหลังถอยหลังก่อน อย่าชาร์จค่ะ หนูเก่งด้านการ หนูเก่งด้านนี้ค่ะ ไม่พันโทคังเงะ พันโทคังเงะ ถอยเดี๋ยวก่อน จะเข้ามา ทำไมคะชาร์จพลัง หนูชาร์จเสร็จก่อนค่ะหนูเสร็จก่อนค่ะเฮ้ยซุบบุ้ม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 อัญเชิญ อัญเชิญพายุหมุนไม่เป็นไรเลยเหรอมันดูเหมือนเบาๆไงไม่รู้อะ มันเหมือนเบาๆไงไม่รู้อะ เฮ้ยพายุ พายุ พายุอัญเชิญพายุหมุน คามาตาลิช่วยเราได้แค่นี้เหรอ ฮะคามาตาลิไปเลย
決められなかった。
หายกริ๊งกริ๊งจิ้ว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 ไม่มีใครสู้ได้อะเทมาริระยะไกลโคตร โคตรโกงอะลาก่อน พันโทคังเงะ ฮึ
三した風情が
ต้องสู้กับใครเนี่ยถึงจะได้ cutscene ใหม่ๆ
私の前に立つんじゃないよ。
เอาไปเลย ท่านโทคังเงะเหรอดูดิสบายๆเลยอะเลือดยังไม่แดงเลย
少しの油断が隙を生む。
ความประมาทเพียงชั่วครู่จะแม่นซึ่งหายนะ
覚えておけ。
จ้า เป็นระดับคุณแม่แล้วต้องเก่งธรรมดาโอ้ยกัดลิ้น <laughs> กัดลิ้นตัวเองซะงั้น พูดเยอะ นี่เลยซาสึเกะ
やるじゃない。
ซาสึเกะ ซาสึเกะไอ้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  นั่นไงบ้าบอ บ้าบอ ถอยหลังไม่ได้เว้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อ้าวอันติโดนเฉย ยังหลอกยังหลอกสลาตันเวียงทุ่มค่ะ ว่าไง เฮ้ยปุ๊บ อะไรคะอะไรคะ อย่าได้ชาร์จพลังเด็ดขาด นี่นี่นี่ใบมีดสายลมนี่นี่นี่กระสุนลม กระสุนลมแล้วก็ใบมีดสายลมแล้วก็ปิดท้ายด้วยเคียวลม พัดเหล็ก องค์หญิงพัดเหล็ก องค์หญิงพัดโอ้โหหลบได้หมดเลยไหม นี่แน่ นี่แน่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 ออกไปออกไปออกไป ออกไป ชาร์จพลังชาร์จพลัง เป็นไงซาสึเกะเข้ามา ลมฉัน ลมฉันจะจัดการเธอ ลมฉันจะจัดการนายอย่าเข้ามา ขายกักกั้นเป็นไงล่ะไม่ได้เข้ามาหรอกขายกักกั้น
なんだ、
<laughs> อะไรกัน
もうギブアップなのか。
ยอมแพ้แล้วเหรอน่าสมเพชจริงๆ
情けない。
งานถ้าผมปล่อยพลังถ้าผมใช้คาถา นินจาตลอดคาถาลมตลอด ศัตรูไม่มีทางเข้าใกล้ตัวครับ โอ้ยเจ็บลิ้น <laughs> กัดลิ้นตัวเองสักก่อนก็ อุยทันจิเมื่อกี้ซาสึเกะก็โดนเราจัดการไปแล้วนะอีกาพัดอีกาให้ปิวอุ้ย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  อ้าว เดี๋ยวก่อนอีกา พัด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 ไอ้ท่าปิดท้ายนี่มันเหมือนจะเป็นแบบว่า ระบำ ฟาดฟัน ถึงไหม ระบำฟาดฟัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มานี่เข้าไปเข้าไป คาถา โหโนฮะสลาตันเห็นนะมันเหมือนชื่อท่าเตะของไอ้นี่เลยแต่นี้เป็นสลาตันเหวี่ยงทุ่ม ฮึโฮเพโฮเพ โอ้ย เออไม่นะ ไม่นะหนูประมาทไปหน่อย หนูประมาทไปหน่อย เฮือถอยหลัง1 ก้าว หยุดก่อนไฟทำอะไรเราไม่ได้หรอก นี่แน่เข้ามา จนได้นี่ นี่ไอ้อีกาบังอาจมาก จะแปลงร่างก็ไม่ให้เราแปลงร่างโดนจนได้ โดนจนได้ ชาร์จพลังเนี่ยจังหวะนี้ จะแพ้เอาเนี่ย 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 นี่แน่ ยันระเบิดจะแพ้เอาเนี่ยจะแพ้เอาเนี่ย ชาร์จพลัง เรียบร้อย อิทาจิคาถาอัญเชิญ คาถาอัญเชิญนี่ตะข่ายกักกันเรียบร้อย
あんたの術は
เล่นเยอะดูดิเจ็บปวดเลยเกือบแพ้เลย
私にとってはそよ風みたいなもんさ。
เฮ้ยจบแล้วครับโอ้ยเจ็บนิด คงต้องลาจากกันแล้วครับมันมากขอบอกเทนมาริ สำหรับสายระยะไกล ใครชอบครับ sniper <laughs> ใครชอบ sniper ต้องเล่นเทนมาริครับไปแล้วครับตัดจบแบบการ์ตูนไทยหล่อๆเอ้ยสวยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ